มาจบ5ปัญหาในการทำโฆษณา Facebook กันดีกว่าครับ ปัญหาที่ 1 ไม่รู้จะเริ่มทำโฆษณายังไงให้ได้ผลจริง ปัญหาข้อที่ 2 ไม่รู้ว่าทำไมถึงขายไม่ดี ต้องปรับตรงไหนล่ะ ถึงจะขายดี และปัญหาที่ 3 ไม่รู้วิธีเพิ่มยอดขายจากหลักหมื่นให้เป็นหลักแสนหรือหลักล้าน ปัญหาที่ 4 ทำโฆษณามานานขายยาก ค่าโฆษณาก็แพงด้วย และปัญหาที่ 5 ก็คือ จ้างยิงก็ยังไม่ work ตรวจสอบเอเจนซี่ก็ไม่ได้ ผมแนะนำคอร์สนี้ครับ คอร์สนี้จะจบทุกปัญหาของคุณเมื่อสักครู่นี้ คอร์สนี้จะสอนตั้งแต่ต้นจนถึงระดับเอเจนซี่เลยครับ รวมแล้วทั้งหมด 24 บทเรียน คัดเน้นๆ ไม่มีน้ำ เน้นเรียนไวใช้งานได้จริง เรียนได้ตลอดชีพ ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บไซต์ครับผม ตัวอย่างบทเรียนนะครับ มีทั้งหมด 3 ส่วนคือ 1. เรียนด้านการตลาด 2. การวัดผล และ 3 เทคนิค Facebook Ads ครับ เรื่องที่1นะครับ เรื่องการตลาด เราจะสอนตั้งแต่เรื่องของ Funnel แบ่งกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้โฆษณาได้ตรงกลุ่มนะครับ การวางกลยุทธ์ด้านการตลาด แยกประเภทลูกค้าเพื่อลดค่าโฆษณาให้ได้มากที่สุดครับ มาถึงส่วนที่ 2 เทคนิคของ Facebook Ads นะครับ ในส่วนนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับผม คือสอนเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของแคมเปญนะครับ มีการเลือกใช้แคมเปญแต่ละประเภทได้หลากหลาย คุณสามารถตั้งกลุ่มเป้าหมายได้แม่นด้วยตัวของคุณเองนะครับ คุณสามารถทำคอนเทนต์ครับให้โดนได้ตั้งแต่แรกเห็นนะครับ เพื่อให้เกิดการติดต่อเข้ามาได้ง่ายที่สุดครับทำ lookalike นะครับ เพื่อให้ Facebook เนี่ยหาคนที่ใกล้เคียงกับคนที่น่าจะซื้อของของคุณมาให้นะครับ รวมถึง Custom Audience ครับ Audience Insight รวมถึงการจัดการ Pixel นะครับ เพื่อให้ Pixel เนี่ยสามารถติดตามคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณได้อย่างแม่นยำนะครับ เราสามารถที่จะยิงโฆษณากลับไปหาเขาได้ด้วยการหลอกหลอนด้วย Retargeting รวมถึงทำ Conversion กลับไปหาเขาได้ด้วยนะครับ และมีเทคนิคอื่นๆ อีกเพียบเลยครับผม มาในเรื่องของการวัดผลครับ การวัดผลเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือ เราจะวัดผลว่าคอนเทนต์เนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับ เราจะต้องสามารถวัดได้ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไม่ตรง ในข้อนี้จะบอกคุณทั้งหมดนะครับ เรื่องของการวัดผลโฆษณาเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่ายอดขายเท่าไหร่ ใช้ค่าโฆษณาเท่าไหร่นะครับ เราจะรู้ทันทีว่าโฆษณาตัวไหนดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับ และนี่คือความคิดเห็นบางส่วนนะครับของลูกค้าของเรานะครับที่ได้เรียนกับคอร์สของเรามาแล้ว คุณสามารถดูรีวิวต่างๆ นี้ได้ที่หน้าเพจของ Tech D Life เองเลยนะครับผม และผมขอแนะนำตัวครับ ผมเบนซ์ดนุสิทธิ์สุนทรีรัตน์นะครับ เป็นเจ้าของเพจ techdlife.com นะครับ และมีประวัติเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์นะครับกว่า 7 ปี และอยู่ในธุรกิจเว็บไซต์ Developer 8 ปีนะครับ และเป็นผู้ก่อตั้ง techdlife.com รวมถึงเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง moneyseries.net และเป็นวิทยากรด้าน Digital Marketing และเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยครับผม และทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าคุณสนใจ คุณสามารถคลิกดูรายละเอียดเต็มๆได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยครับ